เรื่องเล่าเรารักประวัติศาสตร์
วัดราชาธิวาสวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรวิหาร นิกายเถรวาท สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย มีที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งพระนคร แขวงวชิรพยาบาล เขตดุสิต กรุงเทพมหานครครับ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่แต่โบราณ มีนามเดิมว่าวัดสมอราย สถาปนาขึ้นใหม่โดยสมเด็จ พระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ และได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์มาโดยลำดับ ด้วยพระราชศรัทธาของพระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สามในสมัยรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง และได้พระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดราชาธิวาสวิหาร ซึ่งมีความหมายว่า วัดอันเป็นที่ประทับของพระราชา นับว่าเป็นวัดที่ก่อกำเนิดเกิดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายขึ้นเป็นวัดแรกครับ พระอุโบสถของวัดราชาธิวาสวิหาร เป็นพระอุโบสถทรงขอม คล้ายนครวัด ทรงออกแบบโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ พระประธานในพระอุโบสถ นามว่าพระสัมพุทธพันนี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงหล่อพระราชทาน มีนพปฎลเศวตฉัตรกลางกั้น ภายในพระอุโบสถ มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องพระเวสสันดรชาดกที่งดงาม ซึ่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงร่างแบบ และมีจิตรกรชาวอิตาเลียน นามว่าศาสตราจารย์ซีริโกลีเป็นผู้วาดหรือลงสี โดยใช้สีปูนเปียกในการวาด ภาพยังคงมีความงดงามจนถึงทุกวันนี้ ศาลาการประเรียนของวัดราชาธิวาสวิหาร เป็นศาลาการประเรียนหลังใหญ่ ที่สร้างจาก ไม้สักทั้งหลัง โดย สร้าง หรือออกแบบ คล้ายกับ ศาลาการประเรียนวัดใหญ่สุวรรณาราม จังหวัดเพชรบุรี ปัจจุบันบัดนี้ก็ยังคงมีความสมบูรณ์ ควรที่จะได้เข้าไปเยี่ยมชม เจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสวิหาร นับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน มี สิบเอ็ด รูป ตามลำดับดังนี้ครับ รูปที่หนึ่ง พระปัญญาพิสารเถระ นาค รูปที่สอง พระปัญญาพิสารเถระ ศรี รูปที่สาม พระธรรมวิโรธ คง รูปที่สี่ พระธรรมวิโรธ นกคชเสนี ห้า พระภาวนาภิราม รอด หก สมเด็จพระพุทธาจารย์ เขียวจันทสิริ เจ็ด พระราชเมธี จาบเขมโก แปด พระธรรมวโรดม เส้งอุตตโม เก้า พระศาสนโสพล ปลอดอัฏฐการี สิบ พระสุธรรมาธิบดี เพิ่มอาภาโค และ สิบเอ็ด พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรมงคล ลือชัย คุณพุทโธ เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันครับ นี่คือวัดราชาธิวาสวิหาร อยู่ใกล้ท่าวาสุกรี มีโอกาสไป เข้าเยี่ยมชมที่พระอารามหลวงแห่งนี้นะครับ